สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู การปูผ้ายางคุมร่องแตงโมนะคะ อันนี้หลังจากที่เราดึงสายยางน้ำหยดไปแล้วเนาะดึงไปแล้วเราใช้สายยาง2เส้นนะคะ วันนี้เราจะมาทำการปูผ้ายางนะคะ ปูผ้ายางเนาะอันนี้ คนงานกำลังกลบดินนะคะ โดยใช้ จอบในการขุด เอาดินเนี่ยเอามาทับที่ผ้ายางเพราะป้องกัน ลมพัดปลิวนะคะ ลมพัดผ้ายางจะปลิวได้นะคะ โดยการดึงร่องดึงผ้ายางเนี่ยให้ตรงซ้ายขวานะคะ แล้วก็กดทับนะคะเนี่ยค่ะ วางเอาดินวางทับนะคะ วางทับเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวผ้ายางจะเปิดเนาะเนี่ยค่ะ การปูผ้ายางเนี่ยเราจะใช้ อันนี้เราไม่ได้ใช้เครื่องเราใช้คนนะคะ ก็คือ2คนเนี่ยจะช่วยกันดึงไปได้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะหยุด แล้วก็ใช้ดินเนี่ยวางทับนะคะ วางทับเนี่ยค่ะ เราจะไม่ดึงยาวเกินเนาะเพราะว่าวันนี้ก็จะมีลมแรงนิดนึงเนี่ยค่ะเขาก็จะวางนะคะ ใช้ดินวางทับ แล้วจะมี คนงานนะคะ คนงานที่เดินตามหลังก็คือจะกลบ นะคะเขาจะมีคนกลบตามเนาะเนี่ยค่ะ จะมีคนกลบตาม เราก็จะวางถี่นิดนึงนะคะ เพราะว่าฤดูร้อนเนี่ย ลมมันจะแรงนะคะ ลมมันจะแรงเนี่ยค่ะ เห็นไหมเขาก็จะดึงนะคะ ดึงให้มันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็นำดินวางทับ นะคะ เนี่ย วางทับร่องเนาะ พอ เราปูนะคะ เนี่ยปูเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรองน้ำนะคะ รองน้ำก็คือ ให้ดินที่หลุมเนี่ยเปียกชื้นโดยการ รองน้ำไว้แล้วก็ เว้นไว้สัก1วัน ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ ก่อนปลูกนะคนเว้นไว้1วันเพื่อไม่ให้ดินเนี่ย ติดตอนที่เรา กระแทกหลุมนะคะ กระทุ้งหลุมอะนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้วิธีการกบนะคะ ปูผ้ายางเนาะดึงสองข้างให้เท่ากันแล้วก็กลบนะคะ เราจะกบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ แล้วเราก็จะรองน้ำ สัก2วันเพราะเนื่องจากดินเราห่าง เราเป็นดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวนะ เพราะว่าเราถม นำดินมาถมนะคะ ดินมันค่อนข้างจะเหนียวนิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะรองน้ำไว้2วัน แล้วก็เว้น1วันแล้วเราจะถึงจะปลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกกล้าที่เราพร้อมปลูกแล้วนะคะ ลูกกล้าอายุ17วันค่ะ อันนี้จะเป็นลูกก้าอายุ 17 วัน ก็คือเราเจอฝนเนาะ ฝนตกมันทำให้เราแบบทำงานได้ล่าช้านิดนึงกว่าจะปูผ้ายางกว่าจะเดินใส่น้ำได้นะคะ อันนี้ลูกก้าเราพร้อมแล้ว เราก็ลองน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกก้าล็อตนี้ถือว่าขึ้นเสมอดีมาก สวยมากนะคะ สวยมาก สวยมากขึ้นพร้อมกันนะคะ ดูจากลำต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะเห็นรากว่ารากของเขาเนี่ยขึ้นมาที่ผิว เห็นไหมคะที่สีขาวๆเนี่ยคือรากแตงโมนะ ขึ้นมาที่ผิวดินนะคะเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมรากขาวเนาะรากเนี่ยต้นสวยนะคะ ต้นสวยเห็นรากขาว พร้อมที่จะลงหลุมแล้วนะคะ พร้อมที่จะลงหลุมแล้ว เห็นไหมโอ้โหพร้อมสวยงามมากนะคะก้าเขียวอ่อนกำลังดีก็คือเราจะไม่ได้เร่งปุ๋ยให้งามนะคะ เดี๋ยวพอปลูกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ย ต่อไปจะมีคนงานที่จะปลูกแตงแล้วเขาก็จะเดินกล้าแผงกันเนี่ยค่ะ เขากำลังจะเดินกล้านะคะ ก็คือเอากล้าแผงเนี่ยไปลายทั่วให้ทั่วที่นะคะ แล้วก็จะมีคนปลูก อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการหาบของเขาเองเนาะ หาบของเขา เขาก็จะหาบไปได้ครั้งละ10แผงนะคะ พอเขาลายก้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีทีมงานที่คอยปลูกนะคะนี่จะเป็นการปลูกแตง เห็นไหมคะ เขาจะมีไม้ที่กระแทกลงไปที่หลุมนะคะ กระแทกลงไปให้พอดีกับต้นกล้าร่องนึงเนื่องจากเราใช้2แถวนะคะ เป็นแตง2แถว เพราะฉะนั้นคนกระทุ้งหลุมก็จะมี2คน แล้วก็คนปลูกก็จะมี2คน ก็คือจะอยู่กันคนละฝั่ง เขาจะทำการถือแผงคนละ1แผง แล้วก็ตบที่แผงเพื่อให้ลูกแตงเนี่ยหลุดออกจากแผงแล้วก็นำมาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเขาก็อันนี้ค่ะ เขาจะตบแบบนี้ ลูกก้านี่เราอย่าลดน้ำชุ่มนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ออกเนาะเนี่ยค่ะ เขาจะตบเบาๆ แล้วมันก็จะหลุดออกมาแล้วเขาก็จะปลูกเป็นต้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเนี่ยคือเขาปลูกแล้วนะคะ เห็นไหมดินจะหมาดๆไม่ติดมือเนาะจะทำให้ปลูกได้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ เขาก็จะปลูกไปเรื่อยๆ ก็คือ2คนนะคะ ร่องหนึ่งใช้คนงาน2คนนะคะ เขาก็จะปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ คนที่กระทุ้งเราก็จะกระทุ้งไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการปลูก แตง ให้เสร็จนะคะเดี๋ยวขอตัวไปปลูกแตงก่อนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะให้ดูวิธีการปลูกแตงเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ